ขณะที่พี่น้องชาวสวนยางจังหวัดยะลาเนี่ยก็ปลื้มเลยนะครับ เพราะว่าราคายางที่พุ่งนะครับ ก็ขอบคุณรัฐบาลด้วยนะครับว่า มีการห่วงใยแล้วก็ดูแล ในส่วนของราคายางนี้นะครับ ขณะที่ด้านของผู้อำนวยการการยางแห่งประเทศไทยจังหวัดยะลาเนี่ยก็ได้มีการเปิดเผยนะครับว่ายางราคาดีก็จะกระตุ้นเกษตรกรหันมาดูแลสวนยางเพิ่มด้วยนะครับ นายสารติพันมดีผู้ว่าการการยางแห่งประเทศไทยจังหวัดยะลาเนี่ยเขาระบุนะครับว่าสถานการณ์ราคายางที่ขยับตัวสูงขึ้นเนี่ยก็เป็นผลมาจากการบริหารจัดการสวนยางพารานะครับแล้วก็จากนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ด้วยนะครับซึ่งท่านมุ่งเน้นการบริหารจัดการยางพาราอย่างรอบด้านนะครับแล้วก็เพื่อสร้างเสถียรภาพให้กับยางพาราแล้วก็เข้มงวดมาตรการ ปราบปรามการลักลอบนำเข้าสินค้าเกษตรผิดกฎหมายด้วยนะไม่ว่าจะเป็นเออนอกจากยางพาราก็มีสินค้าเกษตรอื่นๆด้วยนะครับเพื่อที่จะเป็นการลดผลกระทบด้านราคาที่เกษตรกรได้รับนะครับแล้วก็ทำให้ราคายางในประเทศเนี่ยขยับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะครับกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นมานะครับสำหรับปัจจัยสนับสนุนที่ส่งผลให้ราคายาง มีราคาพุ่งสูงขึ้นนี้นะครับ ส่วนหนึ่งเลยนะครับคุณผู้ฟังก็มาจากความต้องการใช้ยางในอุตสาหกรรมการผลิตรถยนต์ของโลกที่เพิ่มขึ้นด้วยนะครับยอดขายรถยนต์อย่างที่ยุโรปโดยเฉพาะอย่างรถยนต์ไฟฟ้านะครับแล้วก็ที่จีนนะครับก็มีการผลิตรถยนต์แล้วก็ส่งออกในปริมาณที่เพิ่มขึ้นด้วยนะครับก็ประกอบกับเรื่องของการลดกำลังการผลิตน้ำมันของกลุ่ม โอเปก พลัส เนี่ยก็ส่งผลให้ยังสามารถตรึงราคาน้ำมันไว้ในระดับที่สูงได้ต้นทุนการผลิตยางสังเคราะห์จึงสูงขึ้นนะครับก็ช่วยเพิ่มความต้องการในการใช้ยางธรรมชาตินี่แหละนะครับในภาคการผลิตมากขึ้นด้วยนะครับ ขณะที่นายสันติพันมณีเขากล่าวเพิ่มเติมนะในเรื่องของการเปิดเผยว่าราคายางเนี่ยก็สร้างความพึงพอใจให้กับพี่น้องเกษตรกรได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับใน สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมาเนี่ยราคาน้ำยางสดจะอยู่ที่เจ็ดสิบกว่าบาทนะครับเกือบแปดสิบบาทแล้วแหละนะครับขณะทำให้เกษตรกรนะของเราเนี่ยก็ตื่นตัวหันกลับมาบำรุงรักษาสวนยางกันมากขึ้นนะครับ ซึ่งเป็นเส้นทางหนึ่งที่จะทำให้เกษตรกรอาชีพเกษตรกรชาวสวนยางนี่มีความยั่งยืนด้วยนะครับก็ ปัจจุบันในการยางแห่งประเทศไทยจังหวัดยะลาได้ร่วมกับสำนักงานตลาดกลางยางพาราจังหวัดยะลานะครับจัดกิจกรรมเปิดตลาดประมูลยางก้อนถ้วยเป็นรายสัปดาห์แล้วก็รายเดือนด้วยนะครับเพื่อยกระดับราคายางก้อนถ้วยในพื้นที่รวมถึงการปรับปรุงคุณภาพยางแล้วก็ยกระดับคุณภาพชีวิตเกษตรกรชาวสวนนะครับก็ทำให้เกษตรกรมีความพอใจกับราคาที่ได้รับเป็นอย่างดีซึ่งสามารถยกระดับราคายางในท้องถิ่นได้ ห้าถึงเจ็ด บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ส่วนพี่น้องชาวสวนยางก็บอกว่ารู้สึกภูมิใจที่ราคาเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็พอใจมาก ถ้าได้แบบนี้ตลอดไปก็ดี
อืม
ก็พออยู่ได้นะครับ ถ้าเกิดว่ายางออกมาไม่มากก็จะได้พันกว่าบาท ก็พอใจมาก
ครับ
ปกติในสวนของตนจะเก็บน้ำยางไปขายนะครับ ก็อยากขอบคุณรัฐบาลนะครับที่ให้ยางราคาดี และก็ให้ช่วยอุดหนุนตลอด ประชาชนเดือดร้อนภาคใต้ลำบากปลูกยางกันเยอะนะครับ